สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่บอล
ยืนรออะไรกันครับเนี่ย
อ๋อห้องหนูว่าจะรอเรียนคาบหลัง
อ๋อสู้ๆนะครับตั้งใจเรียนนะพี่ขอตัวไปรับน้องก่อน ทุกคนนี่น้องมินนะน้องเพิ่งจบม .หก มาใหม่น้องยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเรียนอะไรยังไงก็ฝากแนะนำน้องด้วยนะ
พี่พี่สวัสดีค่ะ หนูชื่อมินนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ พี่พี่เรียนสาขาการท่องเที่ยวและบริการใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หนูกำลังสนใจสาขานี้อยู่พอดีเลย หนูอยากรู้ว่าเรียนไปทำงานอะไรได้บ้างคะ
อ๋อที่พี่เลือกเรียนสาขานี้ก็เพราะว่าพี่อยากเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินอยากเป็นยูทูบเบอร์ อีกอย่างนะมันจะได้ work and travel ไปในตัว ดีใช่ไหมล่ะ ได้ทั้งเงินได้ทั้งงาน
ดีมากค่ะ
พี่อยากเป็นไกด์เพราะว่าส่วนตัวพี่เป็นคนชอบเที่ยวไง พี่คิดว่าถ้าพี่เป็นไกด์อ่ะพี่คงจะได้ทั้งทำงานได้ให้ความรู้นักท่องเที่ยวได้เงินและที่สำคัญนะถ้าพี่ทำงานเนี่ยพี่คิดว่าพี่ต้องมีความสุขแน่ๆเลยเพราะว่าพี่เป็นคนชอบเที่ยวไง
ส่วนพี่ชอบงานอิสระ อยากเปิดธุรกิจเล็กๆ รถตู้เช่านำเที่ยวทั่วไทย เป็นธุรกิจส่วนตัว ไม่แน่พี่อาจจะเปิดร้านกาแฟเล็กๆด้วยนะ
ส่วนพี่นะ พี่เดินทางมาไกลเนาะเพราะว่าพี่พี่เป็นคนต่างชาติพี่ตัดสินใจมาเรียนอยู่ที่นี่ เพื่อเอาความรู้เกี่ยวกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอยู่ที่นี่ไปพัฒนาประเทศพี่นะ
ส่วนพี่นะ พี่อะอยากทำงาน reception หรือว่างานโรงแรม เพราะพี่อะชอบงานด้านบริการและภาษา และที่สำคัญอ่ะยังทำงานบนเรือสำราญขนาดใหญ่ ได้เที่ยวด้วยแล้วก็ได้เงินด้วย
แล้วก็อีกอย่างนะสาขาของเราเนี่ยยังครอบคลุมงานของภาครัฐหลายอย่างเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง กระทรวงการท่องเที่ยวแล้วก็ตำรวจการท่องเที่ยวด้วยนะ แล้วก็สาขาของเรายังมีการจัดอบรมกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยไม่ว่าจะเป็นการเก็บเส้นทางท่องเที่ยว การลงพื้นที่ชุมชนเพื่อสำรวจสถานที่ท่องเที่ยวในชุมชน แล้วก็การส่งเสริมการพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวในตำบลด้วยแหละ
ตอนนี้หนูรู้แล้วล่ะค่ะ ว่าหนูจะเรียนอะไรดี
Welcome to Tourism and Hospitality Family.
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา ครอบครัวการท่องเที่ยวและบริการ